بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا لمن تنزه عن سمات المخلوقات صلاة وسلاما على محمد الجامع للحكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขขอความเมตตา ขอความจำเริญจงมีแด่ทุกท่าน <coughs> กราบเรียนพระท่านจุฬาราชมนตรี ในอาชีพพิทักษ์คุมพล และ ท่านคณะ ท่านดาตุภานุอุทัยรัตน์ เลขาธิการสอบต.และ ท่าน บรรดา อิหมัมคอติบิลัน ผมนายซาฟีอีเจลอ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ในนามของชาวจังหวัดนราธิวาส ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะ ท่านผู้นำศาสนา ประกอบด้วยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส และพระธรรมชมรมอิหม่ามคอติบิลันของแต่ละอำเภอ และท่านบรรดาอิหม่ามคอติบิลันของจังหวัดนราธิวาส ขอแสดงความยินดีขอต้อนรับ ขอขอบคุณพระท่านจุฬาราชมนตรีและคณะ ที่ให้เกียรติมาเปิดงานมาใช้ห้องประชุมบรมราชกุมารีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีวีของท่านจุฬาราชมนตรีนี้ได้ประโยชน์มากให้กับพวกเรา ชาวจังหวัดนราธิวาสในการสื่อสารและองค์ความรู้ให้กับชาวจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะท่านวินิจฉัยของท่านจุฬาราชมนตรีมีเยอะแยะที่ยังไม่ได้กระจายให้พวกเราทราบ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณท่านทุกท่านนะครับที่ ทุกคนที่มีเกียรติ ที่ได้มา ประชุมกันในห้องประชุมบรมราชกุมารีในครั้งนี้ด้วยสุดท้ายนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์